สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรกำลังเลือนหายเมื่อยุโรปเริ่มนำหุ่นยนต์นักฆ่าและระบบ เอ ไอ อิสระเข้าประจำชายแดนเครื่องจักรเหล่านี้สามารถประเมินสถานการณ์ตัดสินภัยคุกคามและยิงตอบโต้แม้ในสภาวะไร้ จี พี เอส ทำให้พวกมันไม่เพียงเป็นเครื่องมือป้องกันแต่เริ่มกลายเป็นผู้ตัดสินชีวิตและความตายในพื้นที่สงครามเทคโนโลยีทีนผสมผสานระหว่างเซ็นเซอร์ขั้นสูงแผนที่ภายในตัวระบบประมวลผลแบบเรียลไทม์และอัลกอริทึม เอ ไอ กำลังเปลี่ยนวิธีที่โลกปกป้องพรมแดนและในขณะเดียวกันก็สร้างคำถามใหญ่ระดับโลกเกี่ยวกับจริยธรรมความรับผิดชอบและความเสี่ยงที่จะเกิดการตัดสินพลาดซึ่งอาจนำไปสู่สงครามรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน การใช้ระบบ เอ ไอ อัตโนมัติเต็มรูปแบบในสนามรบกำลังกลายเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่สุดของโลกยุคปัจจุบันเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือช่วยมนุษย์ตัดสินใจอีกต่อไปแต่กำลังก้าวสู่จุดที่ เอ ไอ สามารถประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูลและสั่งการปฏิบัติการได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากความต้องการระบบป้องกันประเทศที่มีความแม่นยำสูงทำงานได้รวดเร็วและลดความเสี่ยงต่อกำลังพลระบบ เอ ไอ ในยุคใหม่สามารถเรียนรู้พื้นที่ปรับตัวต่อ สถานการณ์ที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ภายในเสี้ยววินาทีต่างจากมนุษย์ที่มีข้อจำกัดด้านสภาพร่างกายความล้าหรือวิสัยทัศน์ที่ถูกบังด้วยสภาพแวดล้อมระบบเหล่านี้ยังสามารถปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายเช่นหมอกหนากลางคืนหรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวัตถุระเบิดทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลาดตระเวนและป้องกันชายแดนในยุคที่ภัยคุกคามมีความหลากหลายและคาดเดาไม่ได้ จุดที่ทำให้ระบบ เอ ไอ อัตโนมัติถูกจับตามองมากที่สุดคือความสามารถในการทำงานได้เองแม้สัญญาณ จี พี เอส ล่ม เพราะในสนามรบยุคใหม่สัญญาณ จี พี เอส มักถูกโจมตีรบกวนด้วยสัญญาณรบกวนหรืออุปกรณ์สกัดกั้นทำให้ระบบเก่าที่พึ่งพา จี พี เอส ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ระบบ เอ ไอ รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้มีระบบนำทางภายในตัวเช่นแผนที่สามมิติเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะลิดาร์กล้องอินฟราเรดและระบบประมวลผลแบบ Deep Learning ที่ช่วยให้หุ่นยนต์สามารถสร้างภาพแผนที่ใหม่แบบเรียลไทม์และรู้ตำแหน่งของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพา จี พี เอส นี่คือการพัฒนาที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะทำให้หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ตรวจจับภัยคุกคามและประเมินเป้าหมายได้แม้ถูกทำลายหรือถูกตัดขาดจากศูนย์บัญชาการซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์อาจไม่สามารถทำได้ในสภาวะความกดดันสูงหรือเมื่อข้อมูลถูกจำกัด เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงประเทศต่างๆโดยเฉพาะในยุโรปเริ่มนำระบบ เอ ไอ อัตโนมัติเข้าประจำการเพื่อป้องกันชายแดนท่ามกลางความตึงเครียดด้านความมั่นคงและสถานการณ์ผู้อพยพที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นหุ่นยนต์เหล่านี้ถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อเดินลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิเคราะห์การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติตรวจจับบุคคลที่เข้าใกล้พรมแดนและรายงานข้อมูลกลับสู่ศูนย์ควบคุมแบบทันทีจุดเด่นของระบบเหล่านี้คือความสามารถในการกลั่นกรองข้อมูลต่างๆเช่นอุณหภูมิร่างกายการเคลื่อนไหวความเร็วและรูปแบบพฤติกรรมเพื่อตัดสินใจว่าบุคคลนั้นเป็นภัยคุกคามหรือไม่มันยังสามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและในบางรุ่นถูกติดตั้งอาวุธป้องกันตัวเองทำให้สามารถตอบโต้ได้ทันทีเมื่อพบสถานการณ์ที่ถูกประเมินว่าเป็นอันตราย การที่ระบบ เอ ไอ สามารถประเมินเป้าหมายได้เองทำให้มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในโลกการทหาร เพราะหมายความว่าการตัดสินใจที่เคยต้องอาศัยการวิเคราะห์ของมนุษย์กำลังถูกแทนที่ด้วยอัลกอริทึมซึ่งประมวลผลเร็วกว่าและไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือความเหนื่อยล้าแม้ข้อดีนี้จะทำให้ระบบมีความแม่นยำและลดการตัดสินใจผิดพลาดในสถานการณ์ที่มนุษย์อาจหลงผิดหรือมีข้อมูลไม่ครบถ้วน แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับ เอ ไอ ควรมีสิทธิ์ตัดสินใจแทนมนุษย์ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนหรือไม่เพราะแม้จะเป็นระบบอัจฉริยะ แต่ เอ ไอ ก็ยังอาจวิเคราะห์ผิดได้หากได้รับข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ถูกป่วนด้วยสัญญาณหรือถูกนำไปใช้โดยขาดกฎเกณฑ์ที่เหมาะสม ความก้าวหน้าของระบบแบบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะหุ่นยนต์ภาคพื้นดินแต่ยังครอบคลุมถึงโดรนลาดตระเวนอัตโนมัติเรือไร้คนขับและระบบปืนอัตโนมัติที่ติดตั้งตามฐานป้องกันซึ่งถูกเชื่อมต่อกับเครือข่าย เอ ไอ เดียวกันทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์และประเมินภาพรวมของสนามรบได้อย่างแม่นยำ เอ ไอ เหล่านี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่งเช่นกล้องความร้อนเรดาร์และเสียงปืนเพื่อสร้างแบบจำลองของพื้นที่และคาดการณ์ความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปเช่นการซุ่มโจมตีการลักลอบข้ามแดนหรือความเสี่ยงที่อาจะนำไปสู่การยิงปะทะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าและลดความสูญเสียของฝ่ายตนเองได้อย่างมีนัยสำคัญ ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือระบบ เอ ไอ อัตโนมัติสามารถเก็บข้อมูลจากการปฏิบัติการแต่ละครั้งและนำไปใช้ปรับปรุงตัวเองได้ทำให้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ใช้งานนี่คือข้อได้เปรียบที่อันตรายได้เช่นกันเพราะระบบที่เรียนรู้เร็วเกินไปอาจพัฒนาแนวทางตัดสินใจที่มนุษย์ไม่คาดคิดและเมื่อรวมกับความสามารถในการปฏิบัติการโดยไม่ต้องควบคุมจากมนุษย์ ยิ่งทำให้มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่ทั้งทรงพลังและมีความเสี่ยงสูงในเวลาเดียวกันนอกจากนี้หุ่นยนต์เหล่านี้ยังไม่รู้จักความกลัวความลังเลหรือความเมตตาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อ ตัดสินใจของมนุษย์เมื่อเกี่ยวข้องกับชีวิตคนทำให้เกิดความกังวลว่าหากระบบเกิดวิเคราะห์ผิดหรือมีข้อบกพร่องการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีของ เอ ไอ อาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้น แม้จะมีข้อกังวลแต่หลายประเทศยังคงเดินหน้าพัฒนาระบบ เอ ไอ อัตโนมัติในสนามรบอย่างต่อเนื่องเพราะพวกเขาเชื่อว่าในยุคที่ภัยคุกคามมีรูปแบบใหม่และซับซ้อนขึ้น เทคโนโลยีนี้คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้กองทัพสามารถรับมือกับความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการลักลอบการสกัดกั้นภัยก่อการร้ายหรือการควบคุมพื้นที่รบที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและด้วยการที่เทคโนโลยีเหล่านี้สามารถทำงานอัตโนมัติแม้ไม่มี จี พี เอส ระบบ เอ ไอ จึงถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญของสนามรบยุคใหม่ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและความสอ หามารถในการตัดสินใจโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ประเทศต่างๆในยุโรปเริ่มหันมาใช้หุ่นยนต์ติดอาวุธและระบบ เอ ไอ อิสระเพื่อป้องกันชายแดนมากขึ้นเนื่องจากภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วความตึงเครียดระหว่างประเทศใหญ่การเคลื่อนย้ายผู้อพยพล้นพรมแดนและภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ยากจะคาดเดาระบบเหล่านี้ถูกออกแบบให้ทำงานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหววิเคราะห์พฤติกรรมและตอบสนองต่อสถานการณ์โดยแทบไม่ต้องให้มนุษย์ควบคุมทำให้มันถูกใช้รวมกับกำลังพลในหลายประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเผชิญหน้าความรุนแรงหรือการลักลอบเข้าประ เทศจุดที่ทำให้หุ่นยนต์ติดอาวุธในยุโรปถูกจับตามากเป็นพิเศษ คือพวกมันถูกตั้งโปรแกรมให้ทำการประเมิน ภัยคุกคาม แบบอัตโนมัติจากข้อมูลที่ได้รับเช่นความเร็วการเคลื่อนที่ระยะห่างจากเขตหวงห้ามพฤติกรรมที่ไม่ปกติอุณหภูมิร่างกาย หรือการถือวัตถุต้องสงสัยระบบจะวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยอัลกอริทึมที่ออกแบบมาเพื่อระบุระดับความเสี่ยง ซึ่งหากการประเมินของ เอ ไอ อยู่ในเกณฑ์สูง มันสามารถส่งสัญญาณเตือนหรือแม้แต่ทำการยิงป้องกันตัวตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการอนุญาตให้ เอ ไอ ตัดสินใจเอง เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์โดยตรงนั้นเหมาะสมหรือไม่ หุ่นยนต์ที่ยุโรปนำมาใช้มีหลากหลายประเภทตั้งแต่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินขนาดเล็กที่ใช้เดินลาดตระเวนโดรนบินอัตโนมัติที่คอยสอดส่องพื้นที่กว้างไปจนถึงระบบปืนกลอัตโนมัติที่ถูกติดตั้งตามชายแดนและฐานทัพระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันด้วยเครือข่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์สร้างภาพรวมของสถานการณ์บริเวณชายแดนได้อย่างละเอียดและรวดเร็วตัวอย่างเช่นหากโดรนตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติมันสามารถส่งข้อมูลไปยังหุ่นยนต์ภาคพื้นดินเพื่อให้เข้าตรวจสอบหรือส่งต่อไปยังระบบป้องกันที่ติดตั้งอาวุธซึ่งหมายความว่าการตัดสินใจหนึ่งครั้งของ เอ ไอ สามารถสร้างปฏิกิริยาต่อเนื่องได้หลายระดับการทำงานลักษณะนี้ช่วยลดเวลาการตอบสนองจากนาทีเหลือเพียงวินาทีและลดความเสี่ยงที่มนุษย์จะถูกซุ่มโจมตีหรือเข้าไปในสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตรายโดยไม่จำเป็น จุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือความสามารถของ เอ ไอ ที่สามารถทำงานได้แม้ไม่มี จี พี เอส หรือสัญญาณจากศูนย์ควบคุม เพราะในหลายสถานการณ์เช่นการถูกโจมตีด้วยสัญญาณรบกวนการทำลายโครงสร้างสื่อสาร หรือสภาพภูมิประเทศที่สัญญาณหายระบบเก่าจะกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ทันที แต่หุ่นยนต์ติดอาวุธยุคใหม่มีระบบนำทางภายในที่ใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลากหลายประเภทเช่นเรดาร์กล้องอินฟราเรดกล้องความร้อนไมโครโฟนความไวสูงและแผนที่ที่ถูกสร้างขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์ทำให้มันสามารถกำหนดตำแหน่งของตัวเองเดินหน้าถอยหลังเลี่ยงสิ่งกีดขวางแล พาสร้างเส้นทางใหม่ได้แบบอัตโนมัติเมื่อประกอบกับความเร็วในการประมวลผลระดับมิลลิวินาทีระบบ เอ ไอ สามารถประเมินสถานการณ์ได้แม่นยำกว่ามนุษย์ในหลายกรณีซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ยุโรปเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จำเป็นต่อการป้องกันพรมแดนในยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยปรากฏการณ์คาดไม่ถึง แม้ประสิทธิภาพของระบบจะสูงแต่ความกังวลด้านจริยธรรมกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะเมื่อ เอ ไอ มีอำนาจในการประเมินภัยคุกคามและสั่งยิงได้เองคำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่าใครควรรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาดหากหุ่นยนต์ยิงใส่ผู้ลี้ภัยที่ไม่มีอาวุธเพียงเพราะระบบประเมินพฤติกรรมผิดหาก เอ ไอ ระบุวัตถุในมือเป็นอาวุธทั้งที่จริงเป็นเพียงสิ่งของธรรมดาหรือหากระบบถูกโจมตีแบบไซเบอร์ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสมมติแต่เคยเกิดขึ้นแล้วในประเทศอื่นๆที่ใช้ระบบอัตโนมัติทำให้ยุโรปต้องรับมือกับแรงกด อันจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนนักกฎหมายและประชาชนที่กังวลว่าการอนุญาตให้เครื่องจักรตัดสินชีวิตมนุษย์นั้นอาจสร้างความเสียหายรุนแรงในอนาคต อีกความกังวลหนึ่งคือความเสี่ยงของการตัดสินใจเกินกว่าเหตุของ เอ ไอ แม้จะถูกออกแบบให้มีความแม่นยำสูงแต่ระบบก็สามารถผิดพลาดได้เมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเช่นควันไฟแสงจ้าป่าทึบหรือการเคลื่อนไหวที่แปลกไปจากแบบจำลองที่ระบบถูกฝึกไว้นอกจากนี้หากระบบถูกสอนจากข้อมูลที่มีอคติเช่นแบบแผนการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ถูกตีความว่าเป็นภัยคุกคาม เอ ไอ อาจประเมินสถานการณ์ผิดและทำให้การตอบโต้ของมันรุนแรงเกินความจำเป็นสิ่งนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าการใช้หุ่นยนต์ติดอาวุธในการป้องกันชายแดนเหมือนการมอบดาบให้ใคร อึ่งจักรโดยที่มนุษย์อาจไม่สามารถควบคุมมันทันหากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นในเสี้ยววินาที แม้จะมีคำวิพากษ์จำนวนมาก แต่ประเทศในยุโรปยังคงเดินหน้าติดตั้งระบบเหล่านี้ต่อไป เพราะพวกเขามองว่าเทคโนโลยีนี้ช่วยป้องกันประเทศได้ดีกว่าการใช้กำลังคนเพียงอย่างเดียว และสามารถลดความเสี่ยงของทหารที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่อันตรายโดยตรงหุ่นยนต์สามารถเดินลาดตระเวนในสภาพอากาศรุนแรงกลางดึก หรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยระเบิดแสวงเครื่องได้โดยไม่เสี่ยงต่อชีวิตมนุษย์นอกจากนี้ระบบยังบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่ตรวจพบเพื่อใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ในอนาคตและพัฒนาการป้องกันให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นการตัดสินใจของยูโอระปะจึงไม่เพียงสะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี แต่ยังแสดงถึงยุทธศาสตร์ใหม่ที่พยายามผสานความปลอดภัยกับความรวดเร็วในการตอบสนองภัยคุกคาม ในขณะเดียวกันการนำหุ่นยนต์ติดอาวุธมาใช้ในระดับพรมแดนยังนำไปสู่คำถามทางสังคมว่ามนุษย์กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เครื่องจักรปกป้องประเทศแทนเราหรือไม่และในอนาคตอาจลุกลามไปสู่สงครามที่แทบไม่มีมนุษย์อยู่ในสนามรบความกลัวว่าระบบ เอ ไอ ควบคุมการปะทะโดยสมบูรณ์กลายเป็นเรื่องที่สังคมหยิบยกขึ้นมาพูดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเมื่อหุ่นยนต์สามารถตรวจจับวิเคราะห์ตัดสินใจและยิงได้เองความหมายของสงครามอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และเมื่อยุโรปเริ่มใช้ระบบเหล่านี้จริงในภารกิจป้องกันชายแดนก็ยิ่งตอกย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านนกครั้งใหญ่ของยุคสงครามอัตโนมัติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เทคโนโลยีสงครามยุคใหม่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Autonomous Warfare หรือสงครามอัตโนมัติ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของมนุษยชาติ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เครื่องจักรไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ช่วยเหลือหรือเครื่องมือสนับสนุนอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้เล่นหลักที่สามารถคิดวิเคราะห์เลือกเป้าหมายและตัดสินใจโจมตีได้เอง โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ เทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นจากความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของ เอ ไอ ระบบประมวลผลข้อมูลความเร็วสูง เซ็นเซอร์หลายมิติและเครือข่ายสื่อสารที่เชื่อมโยงทุกระบบเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์การรวมเทคโนโลยีเหล่านี้เข้าด้วยกันทำให้เกิดระบบที่มีความสามารถเหนือมนุษย์หลายด้านเช่นตรวจจับเป้าหมายได้ในสภาพแสงน้อยวิเคราะห์ภัยคุกคามได้แม่นยำในเสี้ยววินาทีและสามารถประเมินสถานการณ์ซับซ้อนในสนามรบได้โดยไม่เหนื่อยล้าหรือสับสนซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศเริ่มพิจารณาใช้ระบบอัตโนมัติแทนกำลังพลในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ระบบสงครามอัตโนมัติทำงานโดยอาศัยข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายชนิดเช่นเรดาร์กล้องความร้อนเรดาร์คลื่นสั้นไมโครโฟนความไวสูงและข้อมูลตำแหน่งแบบไม่ต้องใช้ จี พี เอส ระบบเหล่านี้จะถูกประมวลผลทันทีด้วยอัลกอริทึม เอ ไอ ที่ได้รับการฝึกจากข้อมูลจำนวนมหาศาลทำให้หุ่นยนต์หรือโดรนสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวได้อย่างละเอียดราวกับมนุษย์รวมถึงสามารถคาดการณ์ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าเช่นรูปแบบการเคลื่อนที่ของศัตรูเส้นทางหลบหนีหรือสัญญาณบ่งชี้การซุ่มโจมตีสิ่งที่ทำให้ Autonomous War แตกต่างจาก เอ เทคโนโลยีทหารรูปแบบเดิมคือมันสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องให้มนุษย์กดปุ่มยิงหรืออนุมัติคำสั่งสุดท้ายระบบสามารถเลือกเป้าหมายตามระดับภัยคุกคามที่วิเคราะห์ได้และตัดสินใจใช้กำลังเมื่อจำเป็นตามเกณฑ์ที่ถูกตั้งไว้ซึ่งทำให้มันตอบสนองได้เร็วกว่าและแม่นยำกว่าการควบคุมแบบดั้งเดิมที่ต้องรอมนุษย์ประเมินสถานการณ์ เมื่อ เอ ไอ เรียนรู้จากข้อมูลสนามรบจริงในแต่ละภารกิจ มันจะยิ่งมีความแม่นยำสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะระบบสามารถเก็บข้อมูลทุกการเคลื่อนไหวทุกรูปแบบพฤติกรรมของศัตรูทุกสถานการณ์ที่เจอ และวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของตัวเองการเรียนรู้แบบนี้เรียกว่า Machine Learning ซึ่งจะทำให้ความสามารถของหุ่นยนต์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมใหม่ทำให้ ในอนาคต เอ ไอ อาจรู้จักพื้นที่รบมากกว่ามนุษย์ สร้างแบบจำลองยุทธศาสตร์ได้ด้วยตัวเอง และวางแผนการโจมตีที่แม่นยำขึ้นทุกครั้งที่มันปฏิบัติภารกิจความสามารถละ ลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Autonomous Warfare เป็นประเด็นถกเถียงอย่างมาก เพราะมันเปิดประตูสู่สงครามที่ผู้ตัดสินใจหลักไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ในสงครามแบบอัตโนมัติ เครื่องจักรในสนามรบจะไม่จำกัดอยู่แค่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงโดรนโจมตีโดรนข่าวกรองเรือไร้คนขับรถถังหุ่นยนต์และระบบปืนอัตโนมัติที่ควบคุมด้วย เอ ไอ ระบบเหล่านี้จะเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดผ่านเครือข่ายข้อมูลความเร็วสูง เมื่อโดรนตัวหนึ่งตรวจพบเป้าหมาย มันสามารถส่งข้อมูลให้กับระบบภาคพื้นดินหรือระบบยิงอัตโนมัติในบริเวณใกล้เคียงเพื่อดำเนินการโจมตีต่อเนื่องจากเครื่องจักรสามารถสื่อสารกันได้ โดยไม่ต้องผ่านศูนย์บัญชาการการตอบสนอง จึงเกิดขึ้นแทบจะทันทีและมีความแม่นยำสูง กว่าการสื่อสารแบบมนุษย์ที่ต้องใช้เวลาในการประเมินความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกันของระบบเหล่านี้ทำให้สนามรบถูกควบคุมด้วยเครือข่ายของ เอ ไอ ที่ทำงานอย่างประสานสอดคล้องกันราวกับสมองเดียวกันที่มีหลายแขนจัดการสถานการณ์ได้ในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งความน่ากังวลคือการที่ระบบอัตโนมัติไม่รู้จักความกลัวความสับสนหรือข้อจำกัดทางจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์มีและช่วยลดความรุนแรงของสงครามในหลายกรณีมนุษย์อาจลังเลก่อนยิงผู้ต้องสงสัยที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นศัตรูหรือไม่แต่ เอ ไอ จะตัดสินใจตามข้อมูลและกฎที่ตั้งไว้โดยไม่ลังเลหากระบบถูกป้อนข้อมูลผิดหรือถูกฝึกจากชุด ข้อมูลที่มีอคติความผิดพลาดในการประเมินอาจเกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็ว และเมื่อระบบสามารถยิงได้เองโดยไม่รอคำสั่งมนุษย์ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจนำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่สถานการณ์แบบ นี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ Autonomous Warfare ถูกมองว่าเป็นทั้งโอกาสและภัยคุกคามในเวลาเดียวกัน เพราะแม้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแต่ก็เพิ่มความเสี่ยงของเหตุไม่คาดคิดที่อาจควบคุมไม่ได้ แม้จะมีความเสี่ยงแต่หลายประเทศยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี Autonomous Warfare เพราะพวกเขาเห็นว่ามันสามารถลดอันตรายต่อทหารมนุษย์และทำให้การป้องกันประเทศมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมาก ระบบเหล่านี้สามารถทำงานในพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าไปได้เช่นพื้นที่มีรังสีสูงเขตกับระเบิดหรือพื้นที่รบที่เต็มไปด้วยควันและไฟแม้ระบบเหล่านี้จะยังต้องการการควบคุมจากมนุษย์บางส่วนแต่แนวโน้มในอนาคตชัดเจนว่ามันกำลังเคลื่อนไปสู่รูปแบบที่มนุษย์จะมีบทบาทเพียงกำกับภาพรวมขณะที่การตัดสินใจในภาคปฏิบัติการส่วนใหญ่จะถูกสั่ง เหาะให้ เอ ไอ จัดการแทน ยุคของ Autonomous Warfare คือยุคที่เครื่องจักรไม่เพียงช่วยมนุษย์ทำสงครามแต่เริ่มกลายเป็นผู้เล่นสำคัญที่กำหนดทิศทางของสนามรบด้วยตนเองและเมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในระดับโลกความหมายของสงครามและการป้องกันประเทศจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บทสรุปทั้งหมดของเรื่องนี้คือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสงครามอัตโนมัติอย่างแท้จริงยุคที่ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยแต่เริ่มมีบทบาทในการตัดสินใจแทนมนุษย์ตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยชายแดนไปจนถึงการประเมินเป้าหมายและตอบโต้ภัยคุกคามด้วยความเร็วที่มนุษย์ไม่อาจทำได้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ประเทศต่างๆมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นแต่ก็เต็มไปด้วยคำถามด้านจริยธรรมความรับผิดชอบและความเสี่ยงที่เครื่องจักรอาจตัดสินพลาดในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนจริงเมื่อ เอ ไอ เริ่มมีอำนาจตัดสินแทนมนุษย์ โลกจึงต้องตระหนักและเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่ไม่ใช่เพียงการพัฒนาเทคโนโลยี แต่เป็นการรักษาสมดุลระหว่างความปลอดภัยและความเป็นมนุษย์ของเราเองขอให้ทุกท่านติดตามความจริงด้านยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีกับ SiamWarTech ขอบคุณครับ